ตับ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 เมนูตับหวานครับ วันนี้กับเทคนิคการทำให้ตับชุ่มฉ่ำนะครับ ไม่กระด้างทำยังไงมาดูกัน ตับหมู สองร้อย กรัมนะครับนำมาใส่แป้งมันอีกประมาณ สอง ช้อนโต๊ะนะครับ แล้วก็ขยำให้ แป้งมันของเราเนี่ยเข้าไปจับที่ตับให้หมดเลยนะครับ และในส่วนการหั่นตับก็ใช้มีดคมๆนะครับ ไม่งั้นตับก็จะเละหมดนะครับอ่ะนำไป ลงใส่น้ำเลยครับ เราจะใส่น้ำให้ท่วมเลยนะครับ และแช่ไว้สักประมาณ สิบ นาทีนะครับ สังเกตดูสิครับ น้ำจะสีแดงๆออกมาหมดเลยนะครับ เพราะว่าเลือดที่จับที่ตับนั้นน่ะ เขาจะออกมาหมดละอ่ะแล้วเราก็ไปล้างน้ำเปล่าออกได้เลยครับ เราจะล้างน้ำทิ้งไปประมาณ สอง น้ำเลยนะครับ ตับของเราก็จะใสเลยเห็นไหมครับ อ้าว ไปตั้งน้ำต่อกันเลยครับ ตั้งน้ำจนเดือดแล้วก็ปิดแก๊สเลยนะครับ เมื่อดับแก๊สปุ๊บเชฟก็จะตับลงไป ทิ้งไว้ประมาณ หนึ่งถึงสอง นาทีเท่านั้นครับ ครบเวลาแล้วก็ตักขึ้นมาได้เลยครับ
ทำอาหารไทยสูตรโบราณหายาก ตั้งแต่ต้มยำไป
ตับที่ได้มาก็จะมีความขาวแล้วก็มีความชุ่มฉ่ำเด้งๆเลยแหละครับ เห็นไหมเนื้อข้างในก็จะมีความเป็นสีชมพูชมพูอยู่นะครับ เนี่ยแหละครับ เรียกว่าตับหวานเลย แต่ถ้าเกิดใครไม่ชอบก็สุกมากกว่านี้ก็ได้นะครับอ่ะน้ำปลาสองช้อนโต๊ะครับ พริกป่นอีกหนึ่งช้อนโต๊ะครับ แล้วแต่ความเผ็ดที่ชอบเลยนะครับ ใส่เพิ่มเติมกันได้เลย ข้าวคั่วอีกหนึ่งช้อนโต๊ะครับ น้ำมะนาวก็อีกสองช้อนโต๊ะครับ
เชฟจอมหอมครัว ทำให้ทุกคนหลงไหลตำนาน
ผงปรุงรสอีกหนึ่งช้อนชาครับ ใครจะใส่เป็นผงชูรสเพิ่มเติมก็แล้วแต่เลยนะครับ แล้วแต่ความชอบเลยเชฟไม่ใส่นะครับ
สอนทำให้คุณ
คลุกเคล้าให้เข้ากันเลยครับ แล้วคราวนี้เชฟก็จะใส่ หอมแดงซอยเพิ่มลงไปครับ แล้วก็ผักชีฝรั่งซอยครับ คลุกเคล้าอีกเล็กน้อยครับ รสชาติก็จะมีความแซ่บอย่างลงตัวเลยนะครับ แล้วก็อย่างที่บอกเลยนะครับ ตับของเราจะมีความหวานเล็กๆนะครับ ไม่กระด้าง ไม่แข็งนะครับ ชุ่มฉ่ำไปเลยล่ะครับ ตอนนี้ก็เหลือแต่จะเลือกแล้วนะครับ ว่าจะเลือก กินกับข้าวเหนียวหรือข้าวสวยดีนะครับ แต่เชฟขอเป็นน้ำลำไยสักสามขวดนะครับ